แม้ว่าเรื่องข่าวสัญญาของ BLACKPINK ยังไม่เป็นที่ชัดเจน หลังจากที่มีรูปภาพของน้องแชงนั่งคุยกับ ซี อี โอ ของ Columbia Records ซึ่ง วาย จี ก็ได้ออกมาตอบเกี่ยวกับสัญญาของ BLACKPINK หลังจากที่มีภาพนี้ปรากฏออกมาค่ะ วาย จี ก็คือสงวนท่าทีเป็นอย่างมาก โดยกล่าวว่ายังไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้น้องแชงเป็น member เพียงคนเดียวที่ไม่เคยมีข่าวลือเรื่องการย้ายค่าย เมื่อมีรูปนี้จึงทำให้เกิดการคาดการณ์ต่างๆขึ้นค่ะ แม้ว่าเรื่องสัญญาจะยังไม่ชัดเจน แต่ต้าวลิซของเราก็มีความเคลื่อนไหวมาฝากกันอีกแล้ว เป็นโมเมนต์น้องลิซ่าไปเที่ยวผับแถวทองหล่อสืบเนื่องจากวันเกิดของ daddy มาโคต้าวลิซก็อยู่พักผ่อนที่ไทยไปยาวๆคลิปนี้พาเพื่อนๆไปชมโมเมนต์ต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ได้ทราบมาว่าน้องลิซ่าไปเที่ยวผับและก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบให้พี่อลิซกับแฟนพี่อลิสด้วยนะคะแต่ว่าเห็นว่ามีภาพของพี่อลิสไปขึ้นอยู่ที่หน้าจอด้านหน้าเวทีในผับนั่นเอง และต้าวลิซก็คือโยกมันมากๆ ล่าสุดมีคลิปนี้เปิดเผยออกมาเพลงประกอบก็คือเป็นเพลงของตัวเองนั่นแหละ คือได้เห็นน้องลิซ่าสะบัดผมแบบว่าสะบัดหลุดโลกไปเลยค่ะ
땅해 LALISA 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 저들은 날 원해 LALISA LALISA.
และน้องก็ไปกับเพื่อนหลายคน นอกจากจะเห็นพี่เดียน่า พี่อลิส น้องลิซ่าแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าไทแทนก็ไป น่าจะเป็นหนุ่มสูงสูงค่ะที่ยืนอยู่ข้างๆน้องลิซ่านั่นเอง ก็เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งพอมีเวลาพักผ่อนก็ใส่เต็มที่ไปเลยจ้า ม่วนๆจอยๆ ทุกคน happy มากๆค่ะที่ได้เห็นโมเมนต์นี้ของน้องลิซ่า บอกว่าดีใจและก็เห็นน้องมีอิสระทุกคน happy เป็นวันพักผ่อนหย่อนใจม่วนจอยกับเพื่อน ซึ่งผับแห่งนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นกึ่งบาร์กึ่งผับ เพราะว่าเขาบอกว่าหลังจากสี่ทุ่มเป็นต้นไปบาร์แห่งนี้ก็จะกลายเป็นไนท์คลับที่มีดีเจคอยเปิดเพลงให้อยู่ตลอด เรียกได้ว่าเป็นสถานที่พักผ่อนที่เหมาะมากๆกับหลากหลายโอกาส ไม่ว่าจะมาเดทหรือว่ามาสนุกสนานกับแก๊งเพื่อนก็ย่อมได้ ซึ่งเขาเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ตอนแรกจะเป็นบาร์ให้ได้นั่งชิลๆค่ะ จะเริ่มเป็นไนท์คลับก็คือช่วงสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป โอ้โห ดีมากๆเลือกได้ด้วยนะคะ ความเคลื่อนไหวของพี่อลิสเป็นพี่สาวคนหนึ่งไปแล้วนะคะเนี่ย ไปปาร์ตี้วันเกิดของ daddy มาโคด้วยระหว่างนี้ก็น่าจะตัวติดกับต้าวลิซเลยนะ แล้วก็น่าจะใช้โอกาสเที่ยวพักผ่อนที่ไทยแลนด์ของเราไปยาวๆ ล่าสุดพี่อลิสมาลง ไอ จี Story กินน้ำมะพร้าวแล้วนะคะหนึ่งไม่รู้ว่าไปเที่ยวไหนกันมาบ้างค่ะสำหรับวันนี้ แต่เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ เห็นพี่เมนีของน้องลิซ่าติดตามน้องลิซ่าตลอดมาแล้วก็มาเที่ยวที่ไทยด้วย นอกจากจะทำงานด้วยกันแล้วก็ยังเป็นพี่เป็นเพื่อน support กันและกันเสมอ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะนำโมเมนต์เพิ่มเติมของต้าวลิซที่บอกเลยว่าโคตรสนุกสนานร้อนแรงเต็มไปด้วยพลังงานสำหรับ การปรากฏตัวที่ผับก็สะบัดผมไปเลยสิคะ รวมทั้งมีข่าวมาเล่าค่ะเกี่ยวกับสัญญา หลังจากที่เห็นรูปภาพของน้องแชง ซี อี โอ ของโคลัมเบียเรคคอร์ดเนี่ยนั่งคุยกับน้องแชงนะคะ วาย จี ก็ออกมาประกาศแนวๆเดิมนั่นเลยค่ะว่ายังไม่มีอะไรที่ชัดเจนเลย และล่าสุดพี่อลิสมาลงสตอรี่กินมะพร้าวแล้วหนึ่งขอให้ enjoy enjoy นะคะ ระหว่างอยู่ที่ไทย
Then will you get bored of killing me?